สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กระผมนายวิทยวัฒน์ผูกมั่นครับ
ดิฉันนางสาวคณิษฐาแก้วพรหมค่ะ
พวกเรานักศึกษาจากสำนักวิชาแพทยศาสตร์ สาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์ ชั้นปีที่1ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็จะพาทุกคนไปรู้จักเกี่ยวกับโรคเบาหวานกันค่ะ
ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเราก็ไปรู้จักโรคเบาหวานกันนะครับ
ค่ะ
ไปเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
เมื่อเกิดอาการหิวจนหน้ามืดตาลาย เห็นอะไรก็อยากรับประทานไปหมด โดยเฉพาะของโปรดอย่างของทอด ของมัน หรือแม้กระทั่งของหวานใช่ไหมล่ะคะ แต่ช้าก่อนค่ะ สำหรับผู้ที่เป็นเบาหวาน การตามใจปากเป็นเรื่องที่ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ เพราะอาจส่งผลให้อาการของโรคกำเริบขึ้นจากระดับน้ำตาล ในอาหารที่เรารับประทานเข้าไปค่ะ
คนที่เป็นเบาหวานก็คือคนที่ไม่สามารถเอาแป้งหรือน้ำตาลเนี่ยไปใช้ได้นะหลังจากกินเข้าสู่ร่างกายแล้วเนี่ยไอ้แป้งน้ำตาลเนี่ยแทนที่มันจะเอาไปถูกเผาในร่างกายเราแล้วทำให้เรามีพลังงานเดินเหินไปไหนได้เนี่ยปรากฏว่าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยนะคะมันไม่มีรถบรรทุกที่เรียกว่าอินซูลินพูดง่ายๆมารับเอาไอ้น้ำตาลที่เรากินเข้าไปเนี่ยเพื่อจะเอาไปเผาในโรงงานเนี่ยเขาขาดไอ้ตัวรถบรรทุกตัวนี้ซะไอ้น้ำตาลในเลือดเนี่ยเมื่อไม่มีรถบรรทุกมารับมันก็ไม่สามารถเข้าไปในโรงงานได้น้ำตาลที่สูงขึ้นในเลือดเนี่ยต่อไปมันก็จะทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนต่างๆคนไข้ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเบาหวานแล้วเนี่ยเขาพบว่าทั้งเบาหวานและความดันเนี่ยผู้ที่จะต้องมาล้างไตเนี่ยประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ 35% ของคนที่เป็นเบาหวานแล้วก็ความดันโลหิตสูงเนี่ยต้องเข้าสู่การล้างไตดังนั้นการกินในแต่อาหารแต่ละหมวดไม่ว่าจะเป็นหมวดข้าวแป้งหมวดเนื้อสัตว์หมวดผักผลไม้ต้องทานให้พอเหมาะ
อาการของโรคเบาหวานอาจทำให้เราต้องจำกัดปริมาณแป้งและน้ำตาล แต่อาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอยู่เหมือนกัน ดังนั้นเราจึงต้องกำหนดสัดส่วนอาหารแต่ละอย่างให้เหมาะสมนะคะ
ไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ย กินเหมือนกันเพราะว่าทุกคนน้ำหนักก็ต่างกันนะคะเมื่อน้ำหนักต่างกันกิจกรรมประจำวันต่างกัน การกิน ถึงแม้ว่าจะเป็นเบาหวานเนี่ยก็จะต้องต่างกันไปแต่ละบุคคลคุณจะต้องทานอาหารนะคะคือหนึ่งเนี่ยให้เหมาะกับตัวเองอันนี้ปริมาณเท่าไหร่เนี่ยก็คงจะต้องมีการเรียนรู้นะคะโดยปรึกษานักโภชนาการว่าในแต่ละวันเนี่ยในแต่ละมื้อเราควรจะกินข้าวสักกี่ทัพพี กินผักเท่าไหร่นะคะแต่ง่ายๆโดยทั่วไปเราก็แนะนำว่าต้องทานแบบสมมติเอาจานมาจานนึงเนี่ยผักเนี่ยจะต้องครึ่งหนึ่งของจานนะคะ1/4จะเป็น ข้าวแป้งและ1ส่วน4จะเป็นหมวดเนื้อสัตว์แล้วก็มีผลไม้จานเล็กๆนะคะว่าจานเล็กก็คือหั่นประมาณ 7-8 ชิ้นคำนะคะแล้วก็ดื่มน้ำนะคะให้พอแล้วก็ระหว่างมื้อเนี่ยก็อาจจะมีการ ทานอาหารว่างนะคะในปริมาณที่เหมาะสม
กฎเหล็กสำหรับผู้ป่วยเบาหวานที่ต้องจำให้ขึ้นใจเกี่ยวกับอาหารที่รับประทานนั่นก็คือ 1. งดอาหารรสหวานจัด เค็มจัด และไขมันสูง 2. ทานแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตในปริมาณที่เหมาะสม และ 3. ทานผักและผลไม้ที่รสไม่หวานให้มากๆ เพราะกากใยจะช่วยให้สุขภาพดีขึ้นโดยรวมค่ะ เพียงเท่านี้อาการของโรคเบาหวานก็สามารถเยียวยาให้ทุเลาลงได้ ซึ่งจะทำให้เราสามารถมีชีวิตอยู่กับเบาหวานได้อย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความรู้ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้
ครับทุกคนก็คงจะรู้แล้วนะครับว่าการที่เรามีพฤติกรรมการบริโภคอาหารจำพวกแป้งหรือว่าไขมันเข้าไปเยอะๆแล้วนะครับ มันจะส่งผลอย่างไรต่อร่างกายเรา และยังจะส่งผลอย่างไรต่อผู้ที่เป็นโรคเบาหวานอยู่แล้วนะครับ ครับ พวกเราก็อยากจะฝากทุกคนให้นำความรู้ในวันนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และอยากให้ทุกคนหมั่นออกกำลังกายนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลงทางนาทีที่ความ